ทำบุญปล่อยปลา โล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  เอาไม่ได้คุยปูนี่วะ ปล่อยปลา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  ปล่อยปลาเฮ้ยไก่เฮ้ยเกะกะปล่อยปลาปล่อยปลา ปล่อยปลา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  ปล่อยปลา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  ไป <laughs> ใครโทรมาวะปล่อยปลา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 ปล่อยปล่อยปลา ข้าอยู่นี่ Help me please ทุย ปล่อยปลา ปล่อยปลา วันวิสาขบูชาเราต้องปล่อยปลาทำบุญทำบุญทำบุญเราไม่ได้ออกไปไหนเราก็มาเล่นเกมไหมครับ อ๋ออ๋อ เงินจะแดกไม่มียังพาไปดูหนังไปปลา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 ไปปล่อยปลาโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแหลกเดอะฟาส โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก